รัชกาลที่ห้านะครับ เสด็จเตี่ยนะครับเคย เสด็จมา เมืองเบอร์เกนนะครับที่ราชวังเก่า โดย โดยสารมาทางเรือนะครับผ่านประเทศ เอ่อเขาเรียกบีบอนนะครับก็เป็นรถไฟ ที่แล่นกลางเฮ้ยเราเข้ากลางเมืองเราก่อนเลนกลางวะเนี่ย ใช่ไหม ภาพก็สั่นนิดนึงนะครับผม ไม่มีอะไรครับ อี พี นี้ขับรถเที่ยวนะครับเอ็มพาแดก วันนี้ก็เป็นโชเฟอร์ให้เพื่อนนะครับเพื่อน
แค่แค่
เพื่อน drinking มาลุงมาลิงนะฮะกระดุงกระดิ่ง
Happy water อยู่
เดี๋ยวเจอเป่าแล้วซวยนะครับเมื่อผมไม่ได้ดื่มนะก็เลยขับให้เพื่อนกฎหมายที่นี่แรงครับ เกี่ยวกับใบทุกทุกอย่างนะ ผมก็เคยเสียใบขับขี่ไปรอบหนึ่งนะเกือบ เกือบไม่ได้คืน ทั้งโดนปรับทั้ง โดนยึดใบขับขี่ไป บ้าง เป็นไกด์ จะเป็นให้ก็ได้นะฮะ พาทัวร์นะฮะ ตรงนี้ปรับปรุงซ่อมถนนอยู่ ช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ซ่อมแต่ถนนนะ แล้ว ช่องผมก็รีวิวเรื่อยเปื่อยนะฮะ มีอาหาร รีวิวข้าวกินข้าวท่องเที่ยวเพลง เวลาไปทำงานผมก็เดี๋ยวผมรีวิวนะครับ
ตรง
สนามบิน ท่าเรือสถานที่ท่องเที่ยว บรรยากาศ action action ทำงานออกทะเล
ตรง
อ้าว เออแล้วเราจะเบรกทำไมล่ะเนี่ย
เอ้ยจะไปเลย
ขอโทษครับ
ไอ้พวกนี้ก็
เป็น hall เรียก Grieg Hall นะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นโรงแรม Keybox Air บี แอนด์ บี ขับมาเรื่อยๆ บรรยากาศบ้านเมืองก็ ยังเป็นตึกตั้งแต่สมัยเก่านะครับ ยังไม่มีการทุบทิ้ง หรือสร้างใหม่ ส่วนมากจะเป็นการอนุรักษ์นะครับ อนุรักษ์ธรรมชาติอนุรักษ์ ตรงไหนฮะ
น่ะขวา
ขวาแล้วเนี่ย เดี๋ยวสัก อี พี ผมจะพาไปเดินดูร้านของเก่านะครับ ร้าน Second Hand คิดถึงอาหารเผ็ดๆ ส้มตำ ตำมักหุง ร้านอาหารไทยก็มีขายนะครับ แนะนำ หรืออยากกินพวกอาหารเวียดนามอาหาร มีทุกชาตินะครับ เป็นมือรายการ เอ็มพาแดกสแต็กคำตาเหลือกนะฮะ รีวิวเรื่อยเปื่อยทั่วทีปทั่วแดนนะฮะ ครับตรงนี้ก็เป็นกลางเมืองนะครับบ่อน้ำ แล้วก็ขอฝากอีกหนึ่งช่องนะครับ ช่อง one two three กะเหรี่ยง Story นะครับ เป็นช่องของเพื่อนนะครับ คนกะเหรี่ยง ส่วนมากจะเป็นการเล่านิทาน Story ของ คอนเทนต์ของช่องเขาก็จะเป็น ทำกับข้าวแล้วก็ชิม อาหารหลายๆเชื้อชาตินะครับ ก็ฝากติดตามได้นะครับ ช่องหนึ่งสองสาม กะเหรี่ยง Story หรือว่า one two three กะเหรี่ยง Story นะครับผม ฝากด้วยแล้วกัน ตรงนี้ก็จะเป็น ฟิสกโทงนะครับ ประเทศนอร์เวย์ในในช่วงนั้นนะฮะ ก็ยังอยู่นะครับ ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ รวมทั้ง บริกเกนนะครับ เฮ้ย เราต้องออกเลนซ้าย
ใช่
นะฮะ
Ja, ja.
บริกเกนนะฮะ
Okay.
คือการปรับปรุงนะฮะ เนี่ยฮะ ตึกเนี่ยฮะ แดงๆเนี่ยฮะ ที่ฮิตเลอร์เคยมารบ แล้วก็มาขังนักโทษไว้นะฮะ ส่วนข้างหน้าเราจะเป็นบริกเกนนะครับ เป็นบ้านหลากสี ตั้งแต่สมัย เก่าแก่เลยครับ ตั้งแต่ ปีห้าศูนย์ ประวัติศาสตร์เลยละฮะ หรือว่า ร้อยปีมาแล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ บริกเกน เมื่อก่อนมีไฟไหม้นะฮะ สโมสร ฟุตบอลที่เมืองเบอร์เกนก็เลยตั้งชื่อว่าบรอน บรอนภาษานอร์เวย์แปลว่าไฟนะฮะ